ทุกคนแข่งเรืยาประเพณีวัดบางมูลนาคนี่หาแม่น้ำนานแม่น้ำบางกรนทุกคนโอ้โเออมีไก่สดด้ื่อก่สดเอออาครับัระทานเตรับเรามีคะแนนเท้ากันนะครับระหว่าง พอดเน้องอพรวากับสุดงตูแว้วกับจักรดาษ่นะจะพายหนึ่งเทียวไกชนะ้ไปเล่นกับเพื่นฝากแพรากันไป นี่ฮะทุกคนริมแม่น้ำน่านวัดที่อยู่ริมแม่น้ำน่านเขาจะได้เปรียบเขามีแข่งเรือยาวทุกคนนะฮะที่นี่จะมีพระพุทธชิน,นวรทุกคนเคยได้ยินไหมพระพุทธชิน,นวรสมัยสุขโขทัยแล้วก็พุทธชินราชจำลองก็มีนะันนีงานวัดกลางวันแสกๆที่วัดบางมูลนา ซึ่งจะมีวัดถาช้างวัดเอ่อวัดอะไรกันวัดศรีวิไลอ,อ่ะอ่ะวัดสุขุมารามสุขุมารามนี่เป็นวัดมีพระพุทธไาสายญาตสิสวยทุกคนไปดูเขาแข่งตะก้อไหมไป้ไหมพาไปดูผู้ชายแข่งตะก้อดีกว่าเวลาเตะแห็ดแข้งแห็ขาน่าจะชอบป่ะสินี่กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยแดกแครอทอยู่หรือครว้าวเับประทานแครอท หมูสะเพาก็มีหมูเบฟหมูเบฟแจกนมค่ะทุกคนนะฮะดิฮะข้าวโพดลุกลุกชิ้นเดือดนะครับ พาไปดูผู้ชายเตะตะกอ้ะกอเข,อขาแข่งตะกอ้อกันทุกคนนี่ไงมาบางมูลนาช่วงกันยาตุลาพฤศ,ศจิกาถ้ามาธันวาก็จะเป็นงานวัดเขาเรียกว่างานงานศาลเจ้าพ่อแก้วซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เคารพของเก็บใบแหมลืองจังหวัดพิจิตรอำเภอบางมูลน,จนละจังหวัดเหรือีก5้องค์นี่ไงผู้ชายกำลังเตะตะกอ้อปขอบคุณไม่ท้าเลตเตอรีนะ วันนี้วันอาทิตย์่ยฮะคนเลยเยอะทุกคนโชคดีโชคดีท่งกระแปนือบอให้รวยได้จักเออเย่าเพิมาสงจงชั้นสั่งตาดูผู้ชายเตะตะกร้อนเนกันต้มา จากนี้ไปไหนตามไปหสอตามไปโอ้บวยงามก็เปิดเบรงานยกเบรงาน็อกเบรงามไหม็อกไม่ได้นะครับไนโซลเลอร์มีนเตอร์ใช้ความไวใช้ความไว ก็รับ <rôle> ม <à déc> ือน <gens> ุดนนะครับของไก้สอน้าเท่าเท้าไวเราคบกันได้แต่มือไวเราไม่คบกันนะครับโูกไปอีไปตัวฟินมาก ีมันจะเหมือนกันไหมแต่ข้อเดียวกันสนามเดียวกันได้ไปดับได้ก็ไปได้เลยโอ้อันต่อได้ครเจ้นเสียจังหว่าเสียใจเพราะเราจะเสียโอกาสไปด้วยเฮอ เราจมดวราวเดราโตม้ี่ดาดาจะทได้คือวยงานะครับาดอะไรุงดเกนบครงะาเรายนป็ุด้วยนาเป็นทาได้มีลิเกด้วยนะทุกคนโอ้ยูกไกลูนี้ไม่มีการพลาดอีกแล้ว

อยากให้สอนสอเอรื่องปีนิดเพิ่มตอนนี้วัดกันที่ลูกตื่นนะครับวัดกันที่ลูกตื่นนะครับเพราะว่าพ่อพ่อเจอแต่พ่อบอกได้ไม่ได้ชมก็ตอบไก่สอนบอกไก่เยน้องไอ้น้องแดงเพึ่บตา ไปต,ต,ต่อแล้วนะตีงได้ก็ตีนะครับถือว่าโอ้บอลพ้าดได้ก็ควาแรงความแรงความแรงกับความไปเขาหลวกใช่ไหครับแล้วดูที่อะไรน้ารับ9อง การสิบสมยังไม่ห่างเลยครับยังไม่หา่งหางเท่าไหวโอ้ไต่องดีอยู่เดี๋ยวดูลล็อกไปบ่า